ครับผมมื้อนี้มากับทีมงานครับทีมงาน น้ำมือหมานครับน้ำมือหมานน้ำก้นมือหมานก่อนเสีย โอ้ยสุดยอดวะ
ใกล้ไปบ่ให้ใกล้ไปบ่ อ๋อเฮาสิหันใกล้อยู่นั่นเลยมันเกาะกระเป๋าเฮา
เออเดี๋ยวอาจจะลงให้ดอก นี่ครับ ผู้หนึ่งวานผู้หนึ่งลงครับ
อยากจะไปเลยแล้วนี่
เฮ้ยบ่ต้องย่านเดี๋ยวอาจจะลงไปเป็นหมู่
โอ้ยโอ้ย
ไปแม่
ยังไงล่ะ
ดึงหาจอมมัน ดึงหาจอมมัน อ้าวเสียครับป้าตอด <laughs> อ้าวห้าวแล้วครับห้าวแล้วครับ คือใหญ่ใหญ่เว้ยใหญ่ใหญ่เว้ยเอาเลยตึกเลยเว้ย คนเมืองจันทร์คนเมืองจันทร์ คนเมืองจันทร์ เอาตึกบ่ตึกบ่ เงียบกริบ <laughs> ขี้เห็นเฮาหลุ่นเถอะ เงียบแห้งเงียบหอดคนดึงวันนี้ <laughs> มาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น รุนแห้งเลยนี่ตอนนี้นี่รุนแห้งดึงขึ้นดึงขึ้น ถอยหลังถอยหลังไป ถอยถอยก่อนถอยขึ้นฟังน้ำเออ สวย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ทางเริ่มบ่ต้องรุนหลาย ตึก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 อีกแล้วครับ โอ้ หมานี่ครับวันนี้ โอ้ยสามโต้วะ
สอง
สองสอง ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งเนี่ยให้เบิ้งเนี่ย ปลานี่ปลาอย่างนี้ โอ้แต่เพี้ยนครับ กับปลานิ่นหมานหมานหมานครับไป
ไข่นี่
อู้ไข่
ไข่
เออไข่ตัวไหนไข่ก็เอาไปปล่อย
ไม่ไข่วะ
ตัวไหนไข่ก็เอาไปปล่อย
ไข่
ไม่ใช่ไข่
มา2 ขวด
ปลานิ่นเหรออีลี่
ปลาตะเพียน
ไข่
นี่คนวาน
ก็แบบนี้
สปาแอร์
มือบ้านก็แบบนี้เลย
ช่างแอร์ครับช่างแอร์
ได้กินไหม
นี่คือนี่ปลานิ่น
ว่า บ่ใครไม่ได้ขี่ ขี่นี่เต็มท้องเลย
ผู้ใดวานบ่หมานแสดงว่าบาปหน่อยได้เขาว่ะ เนาะ
บาปร้ายวะเนี่ย
เออ นี่ปลานิลหน่อยธรรมศาสตร์ครับธรรมศาสตร์ขวด ไปเรียบร้อย ภาษากัมพูชาหน่อยพี่ แนะนำตัวเองเป็นภาษากัมพูชาหน่อยครับ เซียนแหครับทางกัมพูชาครับ มาเวียงแหวันนี้ครับ
ธรรมศาสตร์ปล่อยปลาไปที่แล้วประมาณ 2,000 กว่าตัว
ครับวิธีการจำแหทางกัมพูชานี่
โอ้ยจำยาวให้หน่อย
แปลกนะพูด เดี๋ยว เอาใหม่ดู เดี๋ยว จังไดวะ
เอา
สูตรกัมพูชาครับเป็นไงครับ มาจากกัมพูชาครับ ติดโควิดเมื่อบ่ได้ ที่แรกว่าสิเรียนแค่ปวสครับพอมีโควิดว่าต่อป.ตรี ต่อป.ตรีจนจบครับ บ่ได้เมื่อ ไปแล้วครับคือหอบจังสีเนาะนี่ หอบคือวานวันนี้ ไปไหนพี่ โอเค สีเวียน โอ้ แตกอยู่แตกอยู่ นี่แหละว่านนี่สิเราได้ป้า ดึงเหรอครับ มันเต้นต่ำไหมพี่ เดี๋ยวดูก่อนป่ะ ทำไมต้องดูก่อนด้วย ดึงเหรอครับดึงเหรอครับ ช่างแอร์ครับช่างแอร์ ช่างแอร์เมื่อวานแหครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดอ้าย เป็นจั่งใด ฮะ อุ้ย ตึกตึก อุ้ย ชนแฮงแฮงวะ ชนแฮงแฮง ทางนั้น ทางนั้นสิใส่มอง แต่ว่า <laughs> ครับพี่ เงียบกริบบ่ เฮ้ย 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 ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ
ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มี
อ้าว เสียแล้วสองขวด <laughs> เสียแล้วสองขวดครับ เอาไหม เอาไหมครับ ไปอีกเลยครับ คนหมาน คนหมาน พี่เอ็กซ์แหหมานครับ พี่เอ็กซ์แหหมานครับ เรียบร้อย เดี๋ยวอ้ายลงไปเบิ่ง ผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้ครับ ตัวเสี่ยเต๋าผู้ต้มครับ เชฟ ใส่หยังแน่นี่ ใส่หยังแน่ ต้ม
ใส่เกลือ พริกไทย
รู้สึกยังหั่นตอนใหญ่
ไม่ไปถามผู้หั่นแล้วเนาะ
คนต่างประเทศได้หั่นน่ะ
ต่างประเทศ
แล้วกันกินกันว่า
กินข้าวอยู่ท้องนาครับมื้อนี้กินข้าวป่า
กินข้าวกินบอกยังไง
ผู้ช่วยเชฟใช่ไหมพี่ มาจากประเทศอะไรครับ
ไม่รู้เลย
เรียบร้อยดีครับ